สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวดวงดาวเขาสงค่ะ ครูสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ผู้สอนภาษาอังกฤษนะคะ เป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการค่ะ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนสอนภาษาอังกฤษนะคะ ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ค่ะ ซึ่งนะคะดิฉันก็มีความประสงค์ขอยื่น การเลื่อนวิทยาฐานะจากวิทยาฐานะชำนาญการ เป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนที่จะส่งผลแล้วก็เป็นส่งเรื่องในการเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสื่อการจัดการเรียนรู้ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจเบื้องต้นนะคะ ก็คือการสังเกตนักเรียน ในห้องเรียนที่สอนนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนปกติก่อนก็คือในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่ จะได้รับผิดชอบการสอนในช่วงบ่ายที่ส่วนใหญ่เนื่องจากเป็นนโยบายของโรงเรียนนะคะ เรื่องของการให้วิชาที่เป็นวิชาคำนวณไปสอนในช่วงเช้า แล้วก็ให้เป็นภาษา และก็วิชาอื่นมาสอนในช่วงบ่าย ซึ่งก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ หลังจากคาบเที่ยงไปแล้วทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจแล้วก็กระตือรือร้นค่อนข้างน้อยอีกทั้ง ในช่วงระหว่างสอนก็จะมีอาการง่วงหลังจากมื้ออาหารด้วยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการริเริ่มที่จะ สร้างสื่อ ที่จะสามารถดึงดูดใจของนักเรียน ถึงแม้นักเรียนจะง่วงก็ตามแต่นะคะ ก็เลยคิดสร้างสื่อในส่วนของเรื่องที่เป็นเรื่อง describing people หรือ appearance นะคะค่ะจริงๆแล้วนะคะก็จะเริ่มต้นจากการที่ดิฉันนะคะ มีความสนใจในเรื่องของการใช้สื่อการเรียนการสอน หรือการทำชิ้นงานจากแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมที่เรียกว่า Canva นะคะ แต่ก่อนก็มีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมอื่นๆ มาช่วยสอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของZoom เอ่ย Google Form เอ่ย Kahoot เอ่ยหรือ มีหลากหลายโปรแกรมมากเลยที่ใช้นะคะ ไม่ว่าอีกทั้งก็จะเป็นเรื่องของ PowerPoint ด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งโปรแกรม Canva ที่พูดถึงนี้นะคะ ก็ถูกใจในเรื่องของความหลากหลาย ในลักษณะของ template หรือจะเป็นในรูปร่างหน้าตาของเขา แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะคะ ที่เวลาในการที่เราจะทำสื่อเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ทำง่ายแล้วก็น่าสนใจขึ้นนะคะ ใส่เสียงเพลงหรือใส่ใด ๆ ก็ได้นะคะ ทีนี้ก็จะโยงไปถึงในการทำสื่อของ หัวเรื่องที่จะใช้สอนนั่นก็คือหัวเรื่อง describing people นะคะ เลือกหัวเรื่องนี้ก็เพราะว่า ใช้คำว่าง่ายไหมก็ถือว่าไม่ยากค่ะ ในการเลือกการจัดการเรียนการสอนที่ใช้หัวเรื่องในลักษณะของการนำบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าที่เป็นไอดอลของเด็กๆในช่วงปัจจุบันนี้มาเป็นตัวช่วยเพื่อที่จะดึงดูดเด็กๆให้มีความสนใจในการเรียนหลังจากมื้ออาหารมื้อเที่ยงนั่นเองนะคะ ผลตอบรับก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าเด็กสนใจแล้วก็กระตือรือร้น จากที่ง่วงอยู่ก็ตื่นขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็ ใช้ไอเดียจากการนำบุคคลเนี่ยนะคะให้มันทันยุคทันสมัยพอเด็กเรียนในคาบเรียนพอเห็นบุคคลที่ตนนั้น ชื่นชอบเขาก็จะมีความ ใช้คำว่าส่งเสียงกรี๊ดในลักษณะคือบ่งบอกถึงว่าตัวเองนั้นตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาได้มองเห็นในคาบเรียนนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลมาให้ เขาถ้าเขาตั้งใจปุ๊บเขาจะจำได้ จำได้ปุ๊บก็คือการสั่งงานหรือชิ้นงานใดๆ ของเขาก็จะเป็นการชิ้นงานที่ทำให้เขาได้จำได้แล้วก็ทำได้ดีนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะคะก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของเนื้อหาด้านในสื่อเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รูปภาพของบุคคลในสื่อหรือแม้กระทั่งระยะเวลาในการสอนนะคะตรงในส่วนในเรื่องของการอธิบายในการสอนตรงนี้นะคะครูผู้สอนหรือตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะก็ใช้ทักษะในการพูด ค่อนข้างที่จะเป็นการ พูดในเชิง เป็นกันเองแล้วก็คือด้วยความที่เป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พูดหยอกล้อกับนักเรียนเสมอๆทำให้นักเรียน มีอารมณ์ขบขันในคาบเรียนแล้วก็มีความ กล้าที่จะถามที่จะตอบขึ้นมานะคะ แล้วก็ในสิ่งที่เขาสนใจเขาก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้กับตัวครูเองเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะคะจะสมมติแต่ละคนอายุเท่าไหร่อะไรยังไงแฟนเขาชื่ออะไรอันนี้จะเป็นข้อมูลเสริมที่คุณครูได้รับจาก นักเรียนจะส่วนใหญ่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะคะแล้วก็ลงไปในเนื้อหาในสไลด์ค่ะเดิมก็จะมี ความยาวของเวลาหรือระยะเวลาในการสอนของเวลาเนี่ยค่อนข้างสูงทางตัวดิฉันเองนะคะครูผู้สอนเนี่ยค่ะก็ได้ปรับปรุงในเรื่องของจำนวนสไลด์เพื่อที่จะให้มัน สอดคล้องกับ เวลาในการสอนในแต่ละคาบเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนผลตอบรับขอใช้คำว่าดีมากค่ะนักเรียนสนใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะกับการที่เรานำเสนอ บทเรียนนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้จาก นักเรียนที่อ่อนเรียนอ่อนก็ยังสนใจแล้วก็สามารถพูดและกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนค่ะ แล้วก็พอสนใจแล้วในการทำงานกลุ่มหรือแม้กระทั่งทำงานเดี่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เด็กก็จะ ให้ความสนใจค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะนอกจาก Canva ที่พูดถึงจะเป็นตัวอย่างของสื่อในการจัดการเรียนการสอนได้แล้วเนี่ย ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวอย่างที่จะทำให้นักเรียน ทำชิ้นงานได้ง่ายขึ้น ก็คือก็จะมีการส่งตัวที่เป็นแพลตฟอร์มให้กับนักเรียนนะคะ ว่าชิ้นงานจะเริ่มจากตรงนี้ทำแบบนี้ใส่อะไรตรงนี้นักเรียนก็จะมี ทักษะในการทำงานในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนี้เก่งเก่งอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะทำงานง่ายขึ้นทำให้เขาจะลดภาระในการที่จะมาคิดในเรื่องของ รูปแบบ ของแพลตฟอร์มของชิ้นงานนี้ลงไปด้วยนะคะ หลังจากที่สั่งงานนักเรียนไปแล้วนะคะ ผลตอบรับแล้วก็หรือผลงานของนักเรียนเนี่ยก็คืออยู่ในระดับที่ครูผู้สอนคิดว่าพอใจค่อนข้างพอใจนะคะ เพราะว่านักเรียนไม่ว่าจะเรียนอ่อนหรือเรียนเก่งเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำชิ้นงานออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ ตัวคะแนนของเขาก็ดีขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีบ้างที่มีลักษณะของความผิดพลาดในการเขียนนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็สามารถที่จะให้ ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ชี้แจงในชิ้นงานแต่ละชิ้นงานได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ไปพูดถึงในลักษณะของความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษจากการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือเด็กค่อนข้างมั่นใจ เนื่องจากเป็นการเรียนรู้กับคนที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ นักเรียนนั้นก็คือกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตอบกล้าที่จะบอกในเรื่องของลักษณะภายนอกของบุคคลได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็น แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันผลิตสื่อตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดนักเรียนให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ ได้ สนใจในเนื้อหาบทเรียนของภาษาอังกฤษ ซึ่งแล้วก็ทำให้ทัศนคติในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียนของนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษนั้นดีขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการประเมินผลต่างๆนะคะที่ไม่ใช่ลักษณะของการสังเกตนะคะ ก็เป็นการประเมินผลแบบลักษณะของผลลัพธ์ที่ค่อนข้างพอใจเหมือนกันค่ะ เด็กก็ตอบคำถามนอกจากตอบคำถามได้ดีแล้วชิ้นงานใด ๆ ก็ในคาบเรียนก็ดีเช่นกันนั่นเองนะคะ ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากแอปพลิเคชัน Canva นะคะซึ่งดิฉันใช้ในการช่วย สอนโดยการทำสื่อผ่านแพลตฟอร์มของ Canva นั่นเองค่ะ ก็คิดว่าน่าจะต่อยอด แอปพลิเคชันนี้ในการทำสื่อการเรียนการสอนในหัวเรื่องอื่นๆให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะพัฒนา สื่อแล้วก็ตัวผู้สอนเอง ต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ แรงบันดาลใจของฉันเองนะคะในการริเริ่มทำสื่อในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะต่อยอดอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการทุกท่านจะประเมิน ให้ดิฉันให้ความอนุเคราะห์ดิฉันผ่านการประเมินในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ